โรงเรียนบ้านสีเสียด ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมิน สถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา 2565
โรงเรียนบ้านสีเสียด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ตั้งอยู่บนเลขที่ 219 หมู่ 2 ตำบลศรีวิไล อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด 230 คน และมีเขตพื้นที่บริการจำนวน 3 หมู่บ้านได้แก่ บ้านสีเสียดหมู่ 1 บ้านห้วยสามัคคีหมู่ 2 และบ้านโคกสมบูรณ์หมู่ 9 โรงเรียนบ้านสีเสียด ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการธินกรดวงประทุม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสีเสียด มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน 18 คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน
การบริหารจัดการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ได้มีนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย ด้านสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีงบประมาณในการดำเนินงาน ในการบริหารจัดการ มีคำสั่งหรือหนังสือแต่งตั้งให้บุคลากรรับผิดชอบด้านความปลอดภัย มีกฎระเบียบและคู่มือแนวทาง ว่าด้วยความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ครอบคลุม และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับสถานศึกษา มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่นักเรียน และมีโครงการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา มีการดูแลสำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน และมีการนำผลไปปรับปรุงแก้ไขอย่างครบถ้วน มีการป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือในจุดที่อันตรายทุกพื้นที่อย่างครบถ้วน และมีการบำรุงรักษาตรวจสอบระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วในสถานศึกษาอย่างเหมาะสม สถานศึกษามีการซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาของบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียน ด้านที่ 2 ด้านสุขภาพอนามัย มีห้องพยาบาลที่ชัดเจน มีอุปกรณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ครบทุกรายการในสถานศึกษา มีมาตรการด้านการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้ในการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา ให้กับนักเรียนและบุคลากรครู ในด้านสุขาภิบาล มีการจัดห้องส้วมแยกชายหญิง และอ่างล้างมือจำนวนเพียงพอต่อนักเรียน ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอต่อนักเรียนและบุคลากรที่ถูกสุขลักษณะ มีการจัดที่รับประทานอาหาร ที่พัก ที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ และมีการจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในสถานศึกษา ครอบคลุมทุกพื้นที่ ในเรื่องระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ และระดับความดังของเสียง มีมาตรการเพื่อความปลอดภัย เกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย และมีการรับฟังความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากคณะครู นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไขอย่างทันท่วงที มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติ อุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และวางแผนป้องกันที่เหมาะสม รวมทั้งมีการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้กับนักเรียน ในด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ด้านที่ 3 ด้านสภาพแวดล้อม มีการส่งเสริมสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ พื้นที่บริเวณสถานศึกษา ให้มีความสะอาดสวยงาม และได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีการจัดภูมิทัศน์อาคารเรียน อาคารประกอบ ให้เหมาะสมกับสภาพโรงเรียน ห้องเรียน และเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า มีการจัดดูแลอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม บริเวณสถานศึกษา โดยคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านสีเสียด
นโยบายการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนด้านที่ 1 ด้านสภาพแวดล้อมและอาคารเรียน โรงเรียนได้มีการดูแลรักษาความสะอาดบริเวณด้านหน้าโรงเรียน ถนนทางเดิน อาคารเรียน และเขตพื้นที่ต่างๆภายในโรงเรียนอย่างดีและมีระบบ โดยมีการกำหนดขอบเขต เขตพื้นที่รับผิดชอบให้กับนักเรียน โดยมีการแบ่งคุ้มหรือเขตพื้นที่รับผิดชอบให้กับนักเรียน ได้ทำความสะอาดดูแลเขตพื้นที่รับผิดชอบ หรือคุ้มอย่างทั่วถึง โดยมีการตรวจจากคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านสีเสียด ด้านที่ 2 ด้านการจัดภูมิทัศน์ โรงเรียนได้มีการจัดภูมิทัศน์ มีต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ สวยงามร่มรื่น เป็นสัดเป็นส่วน เหมาะสมกับสภาพโรงเรียน และมีการจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า รวมทั้งการจัดสถานที่เพื่อเอื้อต่อการพักผ่อนและบริการชุมชนอย่างสร้างสรรค์ มีการนำสิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น มาจัดภูมิทัศน์ในโรงเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 3 อาคารเรียน อาคารเรียนได้รับการดูแลให้ใช้งานอย่างดี และมีการดูแลทำความสะอาด ภายในห้องเรียนมีเวรประจำวันของนักเรียนในแต่ละระดับชั้นในการดูแลทำความสะอาด โดยแบ่งเวรหน้าที่กันอย่างชัดเจน และบรรยากาศห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนบ้านสีเสียด ซึ่งประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการภาษาต่างประเทศ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องปฏิบัติการทางดนตรี ได้มีการจัดห้องเรียน และบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม และมีการจัดป้ายนิเทศ เพื่อนำเสนอข้อมูลสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 4 อาคารประกอบ โรงอาหารหรือโรงครัว มีการจัดวาง อุปกรณ์ การทำอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ มีการทำความสะอาด ดูแลเรียบร้อย และแม่ครัวมีการแต่งกายเรียบร้อยสะอาดถูกสุขลักษณะ และการทำอาหารกลางวันในแต่ละวันที่ถูกโภชนาการอาหาร บริเวณโรงอาหารมีการแบ่งเวรทำความสะอาด หลังจากรับประทานอาหารกลางวันอย่างชัดเจน โดยนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้องน้ำห้องส้วม ถูกสุขลักษณะ และมีการดูแลทำความสะอาดโดยนักเรียน และนักการภารโรงทุกเช้าและหลังเลิกเรียน ห้องประชุม มีการดูแลตกแต่งและทำความสะอาด ให้สวยงามมีสีสันและพร้อมใช้อยู่เสมอ ด้านที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ มีการสร้างจิตสำนึก และปลูกฝังให้กับนักเรียน มีวินัยในตนเอง ในการวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบหน้าห้องเรียน และมีการเก็บวัสดุอุปกรณ์เข้าที่อย่างเรียบร้อย มีถังขยะ ภาชนะที่ใส่ขยะที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล และมีการจัดวางอย่างเหมาะสมในพื้นที่ต่างๆ บริเวณโรงเรียน และในห้องเรียน มีการจัดการขยะในโรงเรียนให้เป็นศูนย์ โดยมีการสร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียน ในการทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทาง และมีการคัดแยกขยะอย่างเหมาะสม มีการจัดการบูรณาการ การนำขยะและสิ่งเหลือใช้ กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อีกครั้ง เช่น การนำถุงนม ซึ่งเป็นถุงพลาสติกที่เหลือจากการกินอาหารเสริมนมของนักเรียน มาประดิษฐ์ใช้ประโยชน์เป็นผ้ากันเปื้อนและกระเป๋า การฝึกนักเรียนให้ทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ประโยชน์ในการเกษตรอินทรีย์ของโรงเรียน และการจัดการขยะในโรงเรียน ได้มีการคัดแยกขยะและจำหน่ายเพื่อนำรายได้สู่การบริหารจัดการในโรงเรียน พร้อมทั้งรณรงค์ให้กับนักเรียน ได้นำความรู้การจัดการขยะ ขยายผลลงสู่ครอบครัวและชุมชนต่อไป ด้านที่ 6 ด้านการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้มีการจัดตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิบุคคลที่เข้ามาใช้บริการในโรงเรียน มีจุดบริการล้างมือและเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอสำหรับนักเรียนและบุคลากร สวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกคนเมื่ออยู่ร่วมกัน มีการจัดสภาพห้องเรียน การเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing อย่างเหมาะสม นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครบ 100% มีการสร้างเครือข่ายในการดำเนินการป้องกันโควิด-19 โดยมีการร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ห้วยสามัคคี และร่วมกับกลุ่มอสม.ในชุมชน ในการเฝ้าระวังการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านสีเสียด ขอขอบพระคุณ
ท่านคณะกรรมการประเมิน สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา 2565